ทำท่าโจโจ้โพสให้ดูหน่อยลุง
โจโจ้
เอปวดทำไมเสื้อเน่าเน่าเหม็นเหม็นดำดำ ไปเลยครับเต้นนานๆระวังขาหักนาครับ โดนกระทืบ เมื่อกี้โดเนทผมจังหวะเสียงดับพอดีผมจะบอกว่านี่บิดตลอดแล้วมานั่งรับยอดไม่สลดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักลุงเอ
ด้านหลังด้วยนะครับก็ เข้าใจนะครับ มึงอะปัญญาอ่อนนะครับว่า
ปัญญาอ่อน ลุงเอค่ะหนูอกหักมาเสียใจค่ะรักลุงเอก็ดีอยู่แล้วไม่น่าไปรักแกเลย
ขา เฮ้ย เฮ้ยน้องเออ
กงยูหรือกงเตะ
กงเต็กพ่อมึงเถอะอะ
อวดเสื้อเน่าเน่าเหม็นเหม็นทำไม
อวดเสื้อเน่าพ่อมึงเถอะน้ำนะครับ
ฝากบอกฝันดีพี่นนท์หน่อยค่ะ
พี่โดนฝันดีนะ
ออกรักผมหน่อยครับผมชื่อ สิบบาทตรีณัฐพลป้อมหนองขามาเป่าตอนนี้ลดเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
กูจะรั่วสิบบาทครับ
ถ้าเอจะโชว์ลายเสื้อเอต้องใส่เสื้อเอาข้างหลังไว้ด้านหน้านะจะได้เห็นลายตลอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมออทิสติก
ครับ
มีกินมีใช้นะคะลุงเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนี้แหละตอบโจทย์อีเฮีย
ชื่นใจนะครับ
ทำอย่างนี้ วี สี่ ก็เอาไม่อยู่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ วี สี่ ครับไพ่นะครับ
เสื้อปัญญาอ่อนไร้สาระไม่เท่เหมือนเสื้อแจ็คแปบโฮเบียวไมฮีโร่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอฝากโดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอยัดเงินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้ามาของเอ
คือแป๊บโฮก็มี นะครับแป๊บโฮก็มี
ลุงเอครับลุงเอครับเวลาเรากินข้าวมันออกมาเป็นคีถ้าเรากินคีมันจะออกมาเป็นข้าวไหมครับ
ครับ ไอ้เรื่องนี้ไปตะลองไปถามป้าป้ามึงดูหรือว่าพ่อมึงดูนะครับนั่นเองนะฮะ
กินไรยังครับหาอะไรกินหน่อยครับ
กินเพิ่งอิ่มนะครับน้องพริกเพิ่งกินอิ่มนะครับ
เฮ็ดแม่สันดานเดิมแก้ไม่หายไอสัตว์
อะไรของมึงอะ
เสื้อหด
เสื้อบ้านพ่อมึงหดได้เหรอน้องไม่มีหรอกครับเสื้อหดอะ
บอกพ่อมึงเลยครับ
มัน อ่า ทมิต ถ้างูเขียวหางไหมเนี่ยเลื้อยเข้าไปบนเวทีเนี่ยมันจะกลายเป็น
เอาคลิปไลฟ์ที่ติดเหลืองติดแดงตัดแล้วเอมาลงระบบสมัครเมื่อไลฟ์ก่อนลุงแต่งเป็นเดกุอัตตาลักษณ์ลิงกังหรอครับ
งูเขียวหางเครื่องนะ ไม่ใช่ครับอย่างนี้เหรอได้ยิ้มมุมปาก
อ้วนคนตื่นรีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมีดนวูดมีดนวูดมีดนวูดมีดนลุงเอเวล่าลุงเศร้าลุงเคยคิดจะไปค่ายมวยให้ซุปเปอร์บอลเตะก้านคอให้หลับเพื่อคลายเครียดไหมครับ
เฮ้ย น้องให้พ่อมึงเถอะให้นักมวยเตะให้หลับเพื่อคลายเครียดอ่ะให้พ่อมึงทำเถอะครับ
ลุงเอครับ คางข้างไหนเป็นแฝดพี่ข้างไหนเป็นแฝดน้องครับเครื่องหมายคางแฝดเอคางคู่
คือกูไม่ได้แบ่งข้างนะครับ นะฮะกูไม่ได้ค้างคู่นะครับไม่ได้ค้างคู่กู้โลกนะครับ
เบื่อพวกโดยี่สิบ
เออมึงดูเพิ่มมันหนึ่งสตางค์วันนี้เดี๋ยววันนี้มาครบทีมนะครับ
ลุงเอครับขออนุญาตรอชื่อพ่อแม่นะครับ
ครับ ไม่ไม่เอาไม่เอา
ใช่สิเดี๋ยวนี้ดังแล้วสองมาตรฐาน
เอา
ไอคูเหวย
เอา
คงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าซีรงอย่าซีเรียสโคกอร่อยจริงไหมครับ
จริงครับอร่อยมากครับ
เอครับถ้าผมติดมัธยมศึกษาปีที่สี่บาทผมจะโดเนทอีกยี่สิบบาทนะครับ
อ่า ขอให้มึงติดนะครับ
ดูถูกเงินยี่สิบบาทไทยอี้
กูไม่ได้ดูถูกกูยังไม่ได้พูดเฮียอะไรเลย
ปาเอน้องบวรเองนะคะ
ค่ะ
ชุดขาวแบบนี้หัวโล้นแบบนี้บวชหน้าไฟให้พ่อมิตรใช่ไหมคะ ลุงเอครับเต้นให้ดูหน่อยครับพร้อมชูกระป๋องจีบิส
อย่าตีกันอย่าตีกันนะอย่าตีอย่าตีอย่าตีกัน
รักลุงเอนะครับ donate ครั้งแรกครับไอ้คังยอดอีฮีเย่
อย่าตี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 กันนะอย่าตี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 กันนะ
จีบรีให้ดูหน่อยครับ
อุ้ยขอบคุณหนึ่งร้อยนะครับแต่ลุงเอไม่ได้จิบลีลุงเอขอจิบจีบีดนะครับ
เห็นลุงใส่เสื้อครึ่งหนึ่งเป็นจีบีดอีกครึ่งเป็นของแจ็คแมคโครเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอาใจทั้งคู่ จริง ปารีส สี่ถึงหนึ่ง บาทบาทพรีมัส หนึ่งถึงศูนย์ บาทบาทฟอเรสต์ หนึ่งถึงศูนย์ บาทบาทฟูแล่ม สามถึงสอง
อย่าตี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 กันนะอย่าตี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 กัน
ลุงเอครับผมอกหักรักลุงเอก็ถ่ายเอกสารหนูได้ยินว่าปริ้นเศษออกมาได้แล้วคือเขาบอกว่าหนูสวยเหมือนเจ้าหญิงหรอคะ
อ่า คือมึงปัญญาอ่อนนะคะ
บังเอิญไปเจอคลิปตัวโดเรมอนฟันโดเรมี่แล้วชอบมากเลยค่ะ
เอ้ยขอบคุณมากการหนึ่งร้อยนะคะน้องกระแต
ผมพาแฟนไปเล่นน้ำแฟนผมรีบขึ้นจากน้ำเลยครับฝรั่งบอกเจอปลาจะเลียเม็ด
เอ้าทำไมอ่ะ อ่านะ
ลุงเอครับเออคือคือว่าเรื่องมันมันเออเคครับ
ครับ ครับใครเคกับพ่อมึงนะครับนะฮะเออคือคือ
ลุงเอครับโดเนทครั้งแรกเอาไปหนึ่งร้อย ลุงครับผมขอจริงจังนะครับผมเพิ่งเลิกกับแฟนมาผมอยากได้กำลังใจครับผมยังรักเขาอยู่เลย
ครับ ครับ คือถ้าจริงจังน้องต้องเตรียมข้าวต้มไว้นะครับลุงเอไปจริงจังให้นะครับ
ลุงครับลุงครับอย่าลืมส่งลิงก์เข้ากลุ่มนินทาทนายไพศาลให้ผมนะครับผมโอนเงินไปแล้ว
อ่านะครับ อ่าลิงก์เตรียมตัวเข้ากลุ่มนินทาทนายไพศาลกันเนาะ
ผมไปบ้านแฟนแล้วแม่แฟนบอกว่าตามสบายเลยนะลูกนี้คือผมต้องใช้ถุงเลยไหมครับลุงเอ
อ่า อ่า อืม ตามสบายเลยนะอืม
ข้อร้องนะครับค่าพี่ปริมหน่อย
ไม่ค่าครับน้องวันนี้สมานฉันท์นะครับเพราะว่าจะจบซีซั่นนะครับเดี๋ยวพี่ๆเขาไปติดงานกันนะครับนะฮะสองสามวันแล้วก็กลับกันมาใหม่
ด่าไอวชิรศักดิ์หลอดคำหน่อยค่ะลุงเฟ้งหนูไม่ทำการบ้านค่ะรักค่ะเอ
ไอ้ ไอ้วลิเชอร์ศักดิ์ถ้ามึงไม่ทำเดี๋ยวกูจะจัดให้เองนะจะให้จัดสะสมเลยล่ะ
ลุงเอค่ะเรื่องโกนไก่ดีๆต้องฮามอยมิ่ง
ไม่ใช่หมอวิ่งนะครับนะฮะนะ
ก็คือพ่อมึงรู้ยังครับ
ก็คือจบได้ไหม คือพ่อกูไม่ต้องรู้
เอาไปบอกพ่อกับแม่มึงด้วยนะครับ ไอเฮีย
คือพ่อกับแม่กูไม่ต้องรู้หรอกครับเรื่องแค่จบมังกรเนี่ย
ไม่ทราบว่าเรื่องแบบนี้ท่านไอมิดรู้หรือยังจ๊ะ
รู้แล้วครับ
งั้นก็รีบไปบอกซะนะไอควายลุงเอคะฝากบอกน้องสตางค์เปลี่ยนกางเกงหน่อยคะใส่มาสามวันมันเริ่มส่งกลิ่นแล้ว
อืม ครับ สตางค์เปลี่ยนเกงหน่อยสตางค์
ลุงเอเตรียมหลบกระสุนความหล่อนะครับสาม สอง หนึ่งหล่อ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 โง่รีโหลดกระสุนหล่อหล่อโง่ ลุงเอค่ะถ้างูเหลือมไปอยู่ภาคใต้จะได้เป็นอยู่ลาวไหมคะ
งูหลามพ่อมึงเธอ
ดีค่ะลุงเอวันนี้ลุงเอคอสเป็นคนหล่อหรอคะ
สวัสดีค่ะ เอ้ยน้องฟ้าใสรู้ได้ไงอ่ะ
ลุงเอมี่แต้มเท่าไหร่ครับ
แต้มอะไรวะ
ผมมี สี่พัน ครับผมขอแปะอย่าลืมสลิปโหมดนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหลังคอลุงคือสีดำเอครับถ้าเจ้าหญิงดิสนีย์ไม่พอใจเธอจะกลายเป็นเจ้าหญิง
โอ้โห ปัญญาอ่อน ไอ้เหี้ยอินเกมอีกไอ้เหี้ยนี้ ครับ
dislike ไหมครับ
อ่านะครับต้าเจ้าหญิงดิสนีย์
อยากเห็นลงเอคอสเป็นหนุมานครับ
ไม่พอใจละ จะกลายเป็นเจ้าหญิงดิสไลท์นะครับนะฮะ นะครับเรื่องนี้พ่อมึงรู้ยัง
เอได้สปอนไก่แต่ทำไมมีหนวดครับถอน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 
เขาไว้โกนหมอยไม่ได้โกนหนวดเออเดี๋ยวติดแดงอีกเนี่ยอะไรเนี่ยไม่ต้องเหลือแล้วตังค์ทำมาหาแดกเนี่ยค่าโฆษณาไม่ต้องเอาแล้ว
ลุงเอครับเมื่อวานผมถวายจีบีดให้เจ้าอาวาส
เออ
ตอนกลางคืนเจ้าอาวาสวิ่งแบกกุฏิทั้งคืนเลย
เออเจ้าอาวาสมึงเป็นเดอะฮักซะแล้วแบกกุฏิ
ลง stream แล้วรับโทรศัพท์ด้วยนะเอพี่มีเรื่องจะคุยด้วย
อืมเนี่ยที่พูดอย่างนี้แหละ พี่มีเรื่องจะคุย
เบื่อพวกโดยี่สิบว่ะ
เฮ้ย ขอบคุณสองร้อยห้าสิบมากครับ
ลุงเอครับ
ครับ
ลุกขึ้นหน่อยครับ
ลุกขึ้นแล้วครับ
หยิบจีบิด
หยิบ
อมหน่อยครับ ไม่ทำมิตรตาย ลุงเอเป็นคนทำให้ผมมีความสุขมากผมชอบดูลุงมากเลยครับ
เฮ้ย ขอบคุณมากนะครับ
เอหล่อมากคุดผมหล่อไหมคุด
นะครับ ทำไมมีแต่คนชมหล่อวะเวลาแต่งตัวเป็นคนปกติเนี่ยนะฮะ
ดูไหมครับละผมจะเล่าตอนจบให้ฟังตามิดโดนโกเรมต่อยตายยายนุชโดนแบกตายสตีฟให้ลุงเอ
ให้พ่อมึงโดไปเล่าให้พ่อมึงฟังนะตามมิตรโดนโกเลมต่อยอ่ะ
พ่อแม่ได้ยังครับ
ได้แล้วครับ
เอครับมีดนาวีดมีดนาวีดไอเฮียพี่ปริมไลฟ์ไหมครับวันนี้แล้วลุงไลฟ์ถึงกี่ทุ่มครับ
อืม น้อง ไลค์ค่ะ วันนี้ไลฟ์กันยาวค่ะมีปิมเป็ดเอนะครับครบทีมนะครับเราจะจบมังกรกันวันนี้นะครับ
พ่อผมรู้แล้วครับ
เออกูว่าเป็นก็ดีพ่อมึงรู้ก็ดี
เอครับผมกดให้แล้วนะครับกดหัวพ่อเมืองไงพ่อเมืองละ
กดอะไร เออ กดหัวพ่อมึงนั่นแหละ
ลุงเอหน้าเหมือนกล่องเลยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพราวฝากโด
เฮ้ย คือวันนี้เราจะไลฟ์กันยาว จนจบมังกรไม่จบไม่ลงเราคุยกันแล้ว
บอกหมูพัทยาให้เลิกติดสาวสักลายบางแสนหน่อยลุง
หมูพัทยาเลิกติดสาวสักลายเถอะ
สวัสดีครับลุงเอมีอะไรเกิดขึ้นในไลฟ์หรือเปล่าครับเห็นเด็กๆตามผมให้มาตรวจไลฟ์ลุง
สวัสดีครับ ทำไมอ่ะ อืมกูจะรั่วคอมมานโดฮะ
Love you ลังเอ
คือขอบคุณน้องอนัญญามากค่ะ ครับเป็นกำลังใจให้น้องมาชาด้วยนะครับมาชา
ลุงเอ ขอท่าเต้นสงกรานต์ปีนี้หน่อยครับ
นะฮะ ถ้าเต้นสงกรานต์ปีนี้เหรอได้น้อง มึงท่าอย่างเงี้ย
ไปผินเพื่อนวันนี้ไปร้านเหล้ากันเปล่าเวลาเดิม ผมอยากอัดพอดทำไงครับ
เฮ้ยขอบคุณอีกสองร้อยนะครับโอ้อะไรวะทำไมวันนี้มันยอดต่ำเอ้ย
เบื่อพวกโดยี่สิบว่าว่าแต่ลุงเอสแกนได้ไหมครับ
สแกนได้ครับเดี๋ยวสแกนให้นะครับเดี๋ยวขอดู
หวานหวานครับอาฮิฮิ ลุงเอครับลุงเอครับตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นมากทำไงดีครับ ลุงเอครับผมว่าระหว่างรอพี่ปริมมามาต่อปากต่อคำกับพวกโดเนทดีกว่า ลุงเอที่พรุ่งนี้ผมจับใบแดงอวยพรให้ผมหน่อยครับผมชื่อปอน ลุงเอครับลุงเอครับลุงเอครับจะเป็นไปได้ไหมครับถ้าลุงเอจะชวนทนายไพศาลมาเล่น อาร์ พี ดี โอ ครับ พระอะไรมองไม่เห็น พระแอบแล้วพระอะไรมองไม่เห็น พระตาบอด ขอบนกับพาเฮได้จังกินข้าวเย็นแล้วงั้นสำหรับข้าวเย็นวันพรุ่งนี้นะคะ
เฮ้ย เฮ้ยขอบคุณน้องกระแตมากเลยอะไรวะวันนี้โยกันหลักร้อยหมดเลยอ่ะขอบคุณน้องกระแต
ลุงครับมาทายเลขพร้อมกันหนึ่งขอจีบจ้วงแทงหน่อยครับไม่ได้ดูนานแล้ว
เฮ้ยอะไรวะวันนี้แม่งหลักร้อยฉ่ำเลยเป็นอะไรกันวะมึงไปรวยอะไรกันมาวะเนี่ย
กูทนกับไอ้นี่ไม่ได้แล้วต้องมาดูแลคนพิการติดเก้าอี้ขอลาออกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแซลมอนฝากโด
จีบ จุกชิดจ้วงแทง จีบ จุกชิดจ้วงแทง
พูดมากเหมือนเดิมเอาค่าข้าวไปเลี้ยง
เฮ้ยอะไรอีกเนี่ยสามร้อยอีกแล้วโจโจ้ไอ้สองพัน ไอ้
ลุงเอครับขอให้เข้าเกมได้เร็วๆและตีมังกรได้เร็วๆนะครับรอไทยรีมิกที
ไอ้ โจโจ้ เอ้ยตาดับบิว
ลุงเอครับคอมที่ไม่ดีต้อง ลุงเอครับผมเห็นท่าเต้นลุงแล้วตกใจเลยครับเต้นนานๆระวังขาหักนาครับ โดนกระทืบ พรุ่งนี้ผมเกณฑ์ทหารอยากให้ลุงเอช่วยอวยพรให้ผมหน่อยครับ สวัสดีครับลุงเอวันนี้แม่ผมพูด
หูฟังดับ
เมื่อไหร่เราจะเป็นแฟนกันคะ
เฮ้ยอนัญญา อนัญญากลับมาไทยสิหนูเลิกอยู่อเมริกาสิน้องอนัญญา
อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐี
โจโจ้ โอ้ยโจโจ้สามพันอีก
ลูกด่าไอ้น้ำซุปหน่อยครับมันติดเฟ้นเพื่อนไม่สนใจมัวอยู่แต่กับเฟ้นสปอนลับเอสนับสนุนโดยแหวนมั่นตราห่วงใหญ่หัวคนแรกรักสุดใจคนต่อไปคือกำไรของกลีบหีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ขำเลยดิ ลุงครับสรุปเพื่อนมันปากแข็งคือไม่ได้ชอบผมจริงครับผมมูฟไปไหนไม่ได้ครับลุง ลุงคะหนูชอบลุงคะถ้าลุงไม่ว่าอะไรขอหนูเข้าไปอยู่ในใจได้ไหมปวดทำไมเสื้อเน่าเน่าเหม็นเหม็นดำดำ เมื่อกี้โดเนทผมจังหวะเสียงดับพอดีผมจะบอกว่าแม่ผมเอาเงินเข้าบัญชีแล้วเสร็จผมดี ซื้อ จี บี ที่อยู่หลังลุงได้ไหมพร้อมลายเซ็นลุงได้ไหมอยู่ดีก็โดใน YouTube ไม่ได้
เอ้ยปอน อีกเจ็ดร้อยอีก
ช่องนี้ดีแท้นอ
เอาไปเลยปอนเดี๋ยวกูเซ็นให้
สร้างสรรค์รอยยิ้มให้คนดูช่องนั้นคือช่องคลอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชอบหมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพบ
เอ้ยปอนอีกเจ็ดร้อยอีกก็ตาย อะไรวะ
เล่น อาร์ อี พี โอ ได้ไหมคะถ้า Minecraft เล่นไม่ได้
เออเออเออพี่เป็ด
วันที่เก้าเมษาผิดไหมผมซีเรียสนะคลับออเลอร์ลุงเหมือนจักรยานที่ชาวสกอตแลนด์ใช้แล้วไม่เพี้ยนเลย
อาร์อี พี โอ ไหม ขอบคุณปอนอีกเจ็ดร้อยนะครับ
ใช่ครับสกอตไบอัตตาตา
เงินมางานเดินให้ขอบคุณแบ็คลิสอีกหนึ่งร้อยนะครับ
ทดสอบสิบสแกนได้ไหมครับเอาไปสองร้อย
มาอีกสองร้อยน้องให้กูพักก่อนแป๊บนึงเดี๋ยว
มองซ้ายลุงเอครับขอตรงๆนะ ฉ่ำไหมขอยิ้มให้กล้องหวานหวาน
เอ้ยน้องเคนอีกพันหนึ่งอีกยิ้มกล้องเหรอยิ้มไม่กล้องแค่นั้นเองเหรอ
บอกพี่กิจให้เลิกหมกมุ่นหน่อยครับวันวันเอาแต่ชักกะวาว ดูอยู่นะเอ ไปซอยผ้าม่านซะ โดยสิบเป็นเมียลุงเอได้กี่วันคะ
ถ้าสิบนี้ให้ถ้าถ้าเป็นผู้หญิงนะทั้งวันนะครับถ้าเป็นผู้ชายไม่ได้นะครับ
ลุงเอเล่าสมัยสิบปีก่อนที่ลุงออกข่าวว่าขับรถขนยาบ้าห้าแสนเม็ดฝ่าด่านตำรวจยี่สิบกว่าด่านหน่อยครับ
ครับ อ่า ไปไปเล่าให้พ่อมึงฟังนะครับนะฝ่าด่านนะ
ลุงเอครับสังเกตใต้ไลฟ์ดีๆครับใส่กรูมมิ่ง
ทำไมอ่ะ
สองจุดสอง แต่เดือนนี้มันเดือนอะไรคงเป็นกุมภามองครับเมษาครับไอโนเอ
ครับ นะครับ
ว่าลุงไม่ต้องทำไรและรับยอดอิ่มๆเลยตกลงให้จริงงรอจีบีดห้าสิบห้า
เอ้ยน้องปอนอีกพันหนึ่งอีก เฮ้ย
ลุงเอครับมีเท่านี้ครับ
ได้ครับ
อันแน่จะร้อยหรือพันนาผิดหวังไหมลุง
ไม่ผิดหวังบอกขอบคุณน้องปอนหนึ่งพันบาทอีกนะครับ
ด่าเพื่อนผมให้หน่อยครับสแกนสองร้อยผมล่ะ
กูบอกให้กูพักบ้างไอ้เหี้ยกูสามร้อยสามสิบสามบาทเอาไปตายโหงเลยไอ้เหี้ยเอา เอาไปตายโหงกันไปเลยไอ้เหี้ยเอา
รอบขนาดนี้ถอนเลยดี ขอชวนลุงเอมาโหนกระแสหน่อยนะครับ ชาติก่อนลุงเคยไปโดดร่มที่เขาเอเวอเรสต์พลาดเอาคางลงตรงยอดภูเขาตายเกิดชาตินี้คางเลยแย่ Happy Birthday ฟาอีสหน่อได้ตังมาโดยไฟลุงคนแรกเลยครับได้ตังมาให้ลุงเอคนแรกเลยไอศาสตร์ โอ้ my god คนซอยผ้าม่านสาธุ เก้าสิบสามจุดสอง พอจะเป็นน้องรักของพี่เอได้ไหมครับ
น้องแชมป์ มาอีกห้าร้อยน้องแชมป์ เฮ้ย เส้นสิ้นเลือดเรา
ลุงเอครับสงกรานต์ไปเล่นไหนครับพอดีว่าตอนไปโรงหนังมันเอาปืนกับมีดเข้าไปไม่ได้ครับ
ตัดไม่ขาดว่ะแชมป์ ไม่น้องน้องน้องแชมป์บึงน้องรักพี่เสมอ
กูพอทำท่าโจโจ้โพสให้ดูหน่อยลุง
โจโจ้
หอบได้สมจริงมากครับ
หอบสมจริงเอ้ยโจโจ้อีกห้าพัน โจโจ้
โดแปดสิบบาทยังเมินเอาไปอีกหนึ่งร้อยวันนี้ฉ่ำๆแล้วลง
เอ้ย
stream ได้เลยครับคุณหนูเอ
ขอบคุณไฟอีกหนึ่งร้อยครับเอ้ยโจโจ้ห้าพันห้าพัน
ไม่ทราบว่าพวกพี่ๆไปรวยมาจากไหนโดเป็นร้อยเป็นพันเอยอดเยอะขนาดนี้เออิ่มจนพุงจะแตกแล้ว
โจโจ้โพสคืออะไรวะ โจโจ้โพสคืออะไรเองรู้เองไม่รู้จักอะโจโจ้มึงให้กูทำอะไรเนี่ย
สแกนลูกตาให้ดูหน่อยค่ะ ปัญญาอ่อน
เออ